ยามที่ลูกสุขใจ ยามหมดความทุกข์ตรม มีแต่ความชื่นชม สุขสม พระองค์อยู่ไหน
พระมหาทรมาน ที่พี่น้องได้ยินอย่างยืดยาวในวันนี้ ก็เป็นเหตุการณ์ ที่ต่อจาก การรับประทานอาหาร มื้อสุดท้าย พระเยซูคริสต์เจ้าได้รับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้าย กับบรรดาพระสาวก และพระองค์ก็รู้ว่า มีศิษย์คนหนึ่งที่ชื่อยูดาสอิสคาริโอต จะทรยศต่อพระองค์ เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์หยิบ ขนมปัง จุ่มลงไปในเหล้าองุ่น แล้วก็ยื่นให้กับยูดาส ยูดาสรับแล้ว ยูดาสก็ออกไป ยูดาสออกไป ไปเพื่อที่จะ สมคบ กับคนที่ยูดาสได้นัดเอาไว้ ให้พี่น้องจินตนาการ อาจจะยากสักหน่อยหนึ่ง คือต้องบอกว่า ในบริเวณที่เกิดเหตุการณ์นั้น มันมีภูเขาอยู่4ลูก เป็นภูเขาที่ไม่สูงนัก ภูเขาลูกที่หนึ่งก็คือภูเขา ซึ่งเป็นที่ตั้งของ บ้าน ที่เขาทานอาหารค่ำมื้อสุดท้าย เขาเรียกว่าเป็นเนินซีโยน หรือว่าเนินไซออน เนินซีโยน ยูดาส ออกไป ไปนัดพบกับพวกมหาสมณะ พวกศัตรู อยู่ที่ สวน มะกอก ซึ่งก็คือเนินมะกอกนั่นแหละเดินออกไปอีกประมาณสัก ไม่น่าจะถึง500เมตร นะครับ ซึ่งเป็นเนินที่สูงแต่ว่า ตรงสวนเกสเซมานีนะหรือว่าสวนมะกอกนะจะอยู่ตรงเชิง ของเนินมะกอก แล้วก็ยูดาสก็ไปที่นั่น และพระเยซูคริสต์เจ้ากับบรรดาสาวกศิษย์ก็ไปที่นั่นเพราะว่าที่นั่นนั้นเป็น สวนมะกอกและเป็น บริเวณที่พระเยซูคริสต์เจ้าคงจะไปภาวนาบ่อย และยูดาสก็คงจะรู้ ว่าที่สุดแล้วพระเยซูเจ้าต้องมาที่นี้ เราสังเกตเห็นว่ายูดาสนัด กับศัตรู ตรงนั้น และยูดาสก็ได้ให้สัญญาณ กับศัตรู ว่า เนื่องจากมันเป็นเวลากลางคืน กลัวว่าจะจับตัวผิด เพราะว่าในบรรดา อัครสาวกก็มี12คน รวมทั้งยูดาสด้วยแล้วก็มีพระเยซูเจ้าด้วยก็รวมเป็น13คน และแต่ละคนนั้นก็แบบ ก็คงจะ หน้าตาไม่ต่างกันนะไม่ต่างกันมากและกลางคืนก็กลัวจะจับตัวผิด ยูดาสก็เลยให้สัญญาณ กับทหารที่จะมาจับพระเยซูเจ้าว่า ถ้าเรา จูบคนไหน คนนั้นแหละ คือเยซู จงจับ พี่น้อง การจูบหรือการจุ๊บหรือการสวมกอดเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของความรัก แต่วันนี้ยูดาสผู้ทรยศ กลับมาทำให้เครื่องหมายของความรัก กลายเป็นเครื่องหมายของการทรยศ เราจูบคนไหนให้จับคนนั้น เห็นไหมครับ ผู้ทรยศเนี่ย ทำให้สิ่งดีๆเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่อัปยศเลย แล้วเขาก็ลุมจับพระเยซูเจ้า เมื่อจับพระเยซูคริสต์เจ้า เราจะเห็นว่าเปโตรนั้นมีดาบก็เลยใช้ดาบนั้นฟัน บ่าวของมหาสมณะ ปรากฏว่าโดนใบหูขาด เปโตรทำด้วยความโมโห ด้วยความโกรธ ที่ มีทหารมาจับพระอาจารย์ของตัวเอง เปโตรโกรธเปโตรจะเอาให้ตายเลย แต่พระเยซูคริสต์เจ้าตรงกันข้าม พระเยซูคริสต์เจ้าก้มลงแล้วก็หยิบใบหูที่ขาด แล้วก็จับขึ้นมาแล้วก็ต่อให้ ใบหูก็ ติดกันดังเดิม เห็นไหมครับ พระเยซูคริสต์เจ้านั้น แม้ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ วิกฤตสำหรับตัวเอง แต่พระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ ยังคงมีพระทัยเมตตา ไม่ได้ถือโทษโกรธผิดคนที่มาจับพระองค์เลย พระองค์ยังเมตตาแล้วก็ต่อหูให้เขาอีก ที่สุดเขาก็จับพระเยซูคริสต์เจ้า จากสวนเกสเซมานีข้ามห้วยคิดโรนห้วยคิดโรนก็ไม่ใช่ห้วยลึกหรอกพี่น้อง มันเป็นพื้นที่ลงมาประมาณนี้ ถ้าหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำ ถ้าหน้าฝนก็โอเคก็มีน้ำอยู่ เขาก็จับพระเยซูคริสต์เจ้าไปไหน ไปบ้านของมหาสมณะย้อนกลับมาที่เนิน ซิโยน เขาก็สอบสวนพระเยซูคริสต์เจ้าเราสังเกตเห็นว่าการสอบสวนพระเยซูคริสต์เจ้านั้น สอบสวนค่อนข้างจะแบบ พิลึกพิลั่น ใช้เวลานาน แต่ตอนนั้นเราเห็นใช่ไหมครับเราเห็นว่า มีเพียงสองคน ที่เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่ตามพระเยซูคริสต์เจ้าไป คนหนึ่งคือเปโตรนะ คนหนึ่งคือเปโตรแต่อีกคนหนึ่งในพระวรสารในวันนี้ ไม่บอกว่าชื่ออะไร ถามว่าทำไมไม่บอกว่าชื่ออะไรเพราะว่าคนที่บันทึกพระวรสารในวันนี้ คือนักบุญจอห์น นักบุญจอห์นเป็นคนบันทึกพระวรสารนี้ที่เราฟังในวันนี้ ก็เลยไม่ออกชื่อตัวเอง ไม่ออกชื่อตัวเอง ต้องการเป็นคนปิดทองหลังพระว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะนั้นสรุปว่าศิษย์ที่ตามพระเยซูเจ้าไปที่บ้านมหาสมณะในขณะที่พระเยซูเจ้าถูกจับเนี่ย ก็คือเปโตร แล้วก็จอห์น และในขณะที่เขาสอบสวน คือ ประเทศยิวเนี่ยนะหลัง4 โมงเย็นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนนะ มันจะหนาวเลยพอตะวันตกดินปุ๊บหนาวเลยมันเป็นประเทศที่แปลกมาก เพราะนั้นเวลานั้นเป็นเวลา กลางคืนแล้วก็หนาว คนที่อยู่ที่นั่นก็เอาฟืนมาแล้วก็จุดไฟ เพื่อที่จะผิงไฟ คลายหนาว เปโตรก็ด้อมด้อมมองมองนะเขาจะจับพระอาจารย์กูไปทำอะไรเนาะนี่เนาะนะ กล้ากลัวกลัวปรากฏว่าก็มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็น คนรับใช้ในบ้านของสมณะเดินออกมาเจอเปโตรพอดีเลยบอกว่าเอ้ยเจ้าเนี่ยนะเป็นศิษย์ของเยซูที่ถูกจับใช่ไหมเนี่ยเปโตรรีบปฏิเสธเลย เห็นไหมครับ ผู้ชายอกสามศอกอย่างเปโตรนะ เป็นหัวหน้าอัครสาวก เป็นศิษย์ที่พระเยซูคริสต์เจ้าไว้วางใจ แต่เจอคำถามของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง บอกเลยว่าไม่รู้จักพระเยซูเจ้า ไม่รู้จักพระเยซูเจ้า ถามว่าพระเยซูคริสต์เจ้า คงจะถ้าเป็น ในภาษามนุษย์ก็คือคงจะเจ็บปวดนะ ยูดาสก็ขายพระองค์โดยการจูบ คนที่สองเปโตรก็บอกว่าไม่รู้จัก เห็นไหมครับพี่น้องในสถานการณ์ที่ตกต่ำที่สุด ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนเลย เหมือนคำกลอนที่บอกว่า อะไรนะ คำกลอนเคยได้ยินไหม เมื่อไม่มี คุณพ่อก็จำไม่ได้ นะ เดี๋ยวถ้านึกออกค่อยๆว่ากันแล้วกัน นะพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะ ถูก เขาเรียกอะไร ถูกปฏิเสธ และที่สุดเขาสอบสวนพระเยซูคริสต์เจ้า ต่อไปแล้วก็มีคนมาถามเปโตรอีก มีคนมาถามเปโตรอีก เนี่ยเจ้าเป็นศิษย์ของคนที่ถูกสอบสวนเนี่ยเยซูอ่ะเปโตรบอกไม่ แล้วต่อมาไม่นานก็มาถามอีกเจ้านี่แหละเนี่ยสำเนียง ฮีบรูน่ะ สำเนียงชาวกาลิลีเนี่ยนะ ต้องเป็นศิษย์ของเยซูแน่นอนเปโตรบอกไม่ นะ เพราะในสถานการณ์อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ สถานการณ์ที่แบบไม่มีใครอยากคบ ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อน ที่สุด เขาก็จับพระเยซูคริสต์เจ้ามาที่ไหน มาที่บ้านของปีลาต และในพระวสารดังนี้บอกว่ายังไงบอกว่า เช้าตรู่ แสดงว่าอะไรแสดงว่ามันมาถึงวันศุกร์เช้าแล้ว สอบสวนทั้งคืน และที่สุดก็จับพระเยซูคริสต์เจ้ามาหาปีลาต ปีลาตนั้นเป็นคนของรัฐบาลโรม ปีลาตนั้นเป็นคนของรัฐบาลโรม และที่สำคัญก็คือว่า ปีลาตรู้ว่า พระเยซูคริสต์เจ้าไม่มีความผิด ถ้าเราฟังที่ วัน พฤหัส วันอาทิตย์ไฟลานเราก็จะรู้ว่าเขาจับพระเยซูเจ้ามาเพราะว่าเขาอิจฉา เขาอิจฉา ปีลาตก็พยายามจะปล่อยพระเยซูเจ้านะ ย้ำแล้วย้ำอีกนะจะให้เราเอา กษัตริย์ของท่านไปตรึงกางเขนหรือ เขาบอกว่าใช่เอาไปตรึงกางเขนเอาไปตรึงกางเขน พระเยซูเจ้าพยายามที่จะ ปล่อย ปีลาตพยายามที่จะปล่อยพระเยซูเจ้า พยายามที่จะเอาอีกคนหนึ่ง มาประหารชีวิต ซึ่งเป็นนักโทษ แต่เขาก็ไม่ยอม เห็นไหมครับ เราสังเกตเห็นว่าเพราะว่าความอิจฉาริษยาเพราะว่าการที่มีอคติในใจเนี่ย เขาจะเอาพระเยซูคริสต์เจ้าให้ตาย ที่สุดนั้นปีลาตนะถ้าในพระวสารอีกตอนหนึ่งปีลาตเอาน้ำมาล้างมือเลยนะ มาล้างมือเลย บอกว่าเราไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับชายคนนี้ เพราะว่า เราไม่เห็นว่าเขามีความผิดอะไร ยูดาสก็รู้ว่าถ้าตัวเองตัดสินใจไป ว่าให้ประหารชายคนนี้ก็เท่ากับลงโทษผู้บริสุทธิ์ และปีลาตก็รู้ว่าคนเนี้ยไม่ใช่คนธรรมดา ต้องเป็นพระเจ้า เพราะนั้นเขาไม่อยากยุ่งกับคนบริสุทธิ์ ที่ถูกคนที่มีอำนาจบาตรใหญ่อิจฉาริษยาต้องการที่จะกำจัดให้พ้นไป แต่ว่า มาถึงตรงนี้ มันก็น่าจะเป็นบทสอนสำหรับเรานะ ว่าบางทีทั้งๆที่เรารู้ว่าคนคนหนึ่งไม่ผิด แต่เราก็ยอมให้เขาถูกลงโทษ ซึ่งเป็นความอยุติธรรม ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้มีเยอะแยะใช่ไหมที่เราก็รู้ว่า คุกมีไว้ ขังคนจน หลายคนที่อยู่ในคุกนั้น ไม่ได้ทำผิด แต่มีหลายคนที่ทำผิด แต่มีอำนาจ มีเงิน มีตำแหน่ง มีพรรคมีพวกมีพ้อง แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ในคุก เพราะว่าความยุติธรรมไม่มีจริงในโลกนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นบทสอนสำหรับเรา ที่สุดนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าคนที่ไม่ผิด แต่กลับถูกลงโทษ พระองค์ก็ แบกกางเขนไป และเราจะสังเกตเห็นว่า ในขณะที่ยูดาสก็ปฏิเสธเปโตรก็บอกไม่รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้า ในสถานที่สี่ถ้าพี่น้องจำได้ คนที่เข้ามา หาพระเยซูคริสต์เจ้าคือ แม่พระ ในสถานการณ์ที่น่าอัปยศอดสูที่สุด ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนพระเยซูเจ้า แต่มีแม่ เห็นไหมครับอันนี้คือความรักของแม่ ไม่ว่าลูกจะอยู่ในสถานะใดจะอัปยศอดสู จะขี้ริ้วขี้เหร่ จะอยู่ในสถานะนักโทษ แต่ความรักของแม่นั้นเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มาก แม่พระเข้าไปหาพระเยซูคริสต์เจ้า และแม่พระก็เดินตามพระเยซูคริสต์เจ้าเราลองคิดดูว่า แม่ กำลังเดินตามลูก ที่ถูกลงโทษอย่างอยุติธรรม แม่จะมีความเจ็บปวดมากมายขนาดไหน และที่สุดก็ไปถึงยอดเขากัลวาริโอ ยอดเขากัลวาริโอสมัยนั้นก็คงจะสูงพอสมควร ที่สุดเขาก็ตรึงพระเยซูคริสต์เจ้า เราสังเกตเห็นว่า มีคนอยู่5 คน ที่อยู่ใต้เชิงกางเขน พี่น้องจำดีๆนะมีคนอยู่5 คน ผู้หญิง4 คน ผู้ชายคนเดียว ที่อยู่ใต้เชิงกางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้า คนหนึ่งคือพระแม่มารี คนที่สองก็คือน้องสาวของพระแม่มารี คนที่สามก็คือ มารีเหมือนกันเป็นภรรยาของเคโลปัสคนที่สี่ก็คือมารีเหมือนกันเป็นมารีชาวมักดาลา รู้สึกว่าชื่อมารีนี่ฮิตมากเลยนะ มารีเนี่ยชื่อโหลเลยนะเหมือนชื่อสมศรีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคนที่ห้าคือใคร คือใครพี่น้อง นักบุญจอห์น เนี่ยในสถานการณ์อย่างนี้เราเห็นใช่ไหมว่า ผู้ชายหนีหมดเลยนะ เปโตรก็หนี หนีหมดเลย แต่มีผู้หญิงกล้าหาญมากเลยนะ เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่น่าชมเชยผู้หญิงสตรีมากเลย ในเวลาที่มันหัวเลี้ยวหัวต่อในเวลาที่มันสถานการณ์ที่วิกฤตเนี่ยนะกลายเป็นว่าผู้หญิงเนี่ยนะกล้าหาญกว่าผู้ชายอีก อยู่ใต้เชิงกางเขน มีผู้ชายคนเดียวคือนักบุญจอห์นเพราะฉะนั้นนักบุญจอห์นจึงมี นามสกุล ที่ไม่เป็นทางการว่าศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรัก นักบุญจอห์นนะศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรัก และที่สุดนั้นเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าก็พูดกับแม่พระ นะแล้วก็พูดกับนักบุญจอห์นพูดกับนักบุญจอห์นว่านี่แม่ของเจ้านะ แล้วก็พูดกับแม่พระชี้ไปที่นักบุญจอห์นว่านี่ลูกของท่าน นะครับ เพราะฉะนั้น เราเป็นลูกของ พ่อแม่มารีโดยที่มีนักบุญจอห์นเป็นตัวแทน พ่อแม่มารีเป็นแม่ของเราเพราะว่า พระเยซูคริสต์เจ้ามอบ ให้ พ่อแม่มารีดูแล นะดูแลเราผ่านทางนักบุญจอห์น และที่สุดพระเยซูคริสต์เจ้าพูด ประโยค สุดท้าย ที่จริงพระเยซูเจ้าพูด7ประโยคนะก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ มีประโยคหนึ่งที่พระองค์พูด1 ใน 7ก็คือ ข้าแต่พระบิดาเจ้าโปรดยกโทษให้เขาเถิดเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร แปลว่าพระเยซูคริสต์เจ้าให้อภัยเห็นไหมครับให้อภัย และประโยคสุดท้ายที่พระองค์พูดวันนี้ก็คือว่า สำเร็จบริบูรณ์แล้ว คำว่าสำเร็จบริบูรณ์แล้วหมายความว่ายังไงพี่น้อง หมายความว่า ตั้งแต่อาดัมและเอวา มนุษย์คู่แรกทำบาปผิดต่อพระเป็นเจ้า แล้วก็มีลูกหลานสืบต่อกันมา จนกระทั่งถึงวินาทีนี้คนที่ทำผิดต่อพระองค์ ทั้งคนที่เป็นพี่น้องของพระองค์คนที่เป็นศัตรูของพระองค์คนที่ต้องการเข่นฆ่าพระองค์ คนที่ใส่ร้ายป้ายสีคนที่อิจฉาริษยาพระองค์ พระองค์ไถ่ ทั้งหมด งานไถ่ของพระองค์สำเร็จบริบูรณ์แล้ว สำเร็จบนไม้กางเขน เพราะฉะนั้นตั้งแต่วินาทีนั้นตั้งแต่อาดัมและเอวาจนกระทั่งถึง พวกเราทุกคนด้วย ได้รับงานไถ่ และที่สำคัญก็คือว่าพระองค์ก็ได้ทำให้เครื่องหมายกางเขน ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นเครื่องหมายที่ น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดเพราะว่าเป็นเครื่องหมายของการประหารนักโทษ พระองค์เปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายแห่งความรัก เพราะว่าสิ่งที่ตรึง พระเยซูคริสต์เจ้าไว้กับไม้กางเขน เราอาจจะบอกว่าเป็นตะปู แต่จริงๆในวันนี้คุณพ่อจะบอกว่า สิ่งที่ตรึงพระเยซูเจ้าไว้กับไม้กางเขนไม่ใช่ ตะปู แต่เป็นความรัก พระองค์ตายบนไม้กางเขน ไม่ใช่เพราะว่าถูกตะปูตรึงพระองค์ติดกับไม้กางเขนแต่เป็นเพราะว่าความรักจึงทำให้พระองค์ ถูกตรึงบนไม้กางเขน ความรักไม่ใช่เพราะว่าเรารักพระองค์แต่เป็นเพราะว่าพระองค์ทรงรักเรา เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงอยากจะให้ ข้อคิด ตอนแรกกะว่าจะพูดสั้นๆนะครับมันยาวกว่าพระวรสารอีกนั่นนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะขอพระเป็นเจ้าได้โปรดประทานพระพรให้กับพี่น้องให้พี่น้องเมื่อตามองเห็นกางเขน ให้พี่น้องเห็นว่านั่นแหละคือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าประทานให้กับเรา และให้เราได้นำความรักที่เราได้รับจากพระเจ้า ไปแบ่งปันไปทำให้เป็นจริงกับคนอื่นเป็นต้นคนที่อยู่ ใกล้เราที่สุดคือลูกคือสามีภรรยาของเรา แล้วก็เผยแผ่ไปสู่คนอื่นๆด้วยขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระคริสต์อาเมน
นี้ลูกกลับใจ ยอมให้คำสัญญา ใจมันคงทุกครา ยามทุกข์ ยามสุขขอจำ